สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ10 บาท เป็นรุ่นเก่า และรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ เป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญเป็นเหรียญที่ขายได้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ เคยขายมาเป็นประจำ สำหรับเหรียญที่มาทำคลิปแนะนำในคลิปนี้ นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญ3เหรียญนี้ ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ให้ช่องของเราได้ มีกำลังใจทำคลิป เกี่ยวกับเหรียญแปลก เหรียญขายได้ ให้เพื่อนๆได้ ติดตามรับชม ตลอดไป3เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ ที่ นักสะสม หรือพ่อค้าซื้อมาขายไป เป็นการ รับซื้อแบบ ไปเรื่อยๆนะครับ จะเรียกว่ารับไม่อั้นก็ไม่ได้ เรียกว่ารับซื้อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญ ซื้อมาขายไปก็ หมายความว่า ซื้ออีกราคาหนึ่งขายอีกราคาหนึ่ง นะครับสำหรับพ่อค้า ก็ต้อง ซื้อถูกขายแพง ถึงจะ อยู่ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นก็อยู่ไม่ได้นะครับ หลายๆคนก็ ดูคลิป ดูอะไรก็ไม่เข้าใจ นะครับ ดูไม่เข้าใจดราม่าบ้าง ไม่ดราม่าบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ หาว่าเขารับซื้อถูกเขารับซื้อแพง อะไรประมาณนี้ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับการที่เขาเป็นพ่อค้าซื้อมาขายไป นะครับ เขาไม่ได้ซื้อเก็บเขาไม่ได้ซื้อสะสม เขาซื้อมาเพื่อขายเอากำไรเพื่อ ให้ได้อยู่ได้แต่ละ วันแต่ละวันนะครับไหนจะค่าน้ำมันไหนจะอะไรต่อมีอะไรค่าไฟค่าน้ำค่าไฟ นะครับ ดังนั้น จำเป็นที่สุด นะครับที่เขาจะต้อง ซื้อถูกขายแพง นะครับ คนขายเหรียญก็เช่นกันนะครับช่องสมาคม ชาแนล เนี่ย ขายอย่างเดียวนะครับแต่ ไม่ เคยดราม่า คนซื้อ นะครับ ก็ เอาตามที่ ทางช่องเขาประกาศ นะครับเขาประกาศในรับซื้อในราคาเท่าไหร่ นะครับช่องสมาคม ชาแนล ก็ ขายในราคานั้น นะครับถ้าสภาพดีๆสวยๆก็อาจจะมีการต่อรองนิดหน่อย นะครับถ้าสภาพเก่าก็ไม่สามารถที่จะไปต่อรองได้ นะครับเราขายเราก็อยากได้เงิน คนซื้อเขาก็อยากได้เหรียญไปขาย นะครับดังนั้น เหรียญที่ว่า ราคาแพงเป็นแสน ไม่ใช่เหรียญที่ พ่อค้า ซื้อมาขายไป จะต้องซื้อเป็นประจำ ก็อาจจะมีบ้าง เป็นบาง ช่วงบางช่วง นะครับ แต่สำหรับ คลิปที่ ประกาศรับซื้อราคาแพงๆนะครับ ราคาเป็นแสนสองแสน หมื่นสองหมื่นแสนสองแสนอะไรประมาณนี้ ทั้งๆที่ก็เป็นเหรียญธรรมดา นะครับอันนั้น ช่องสมาคม ชาแนล ไม่เคยเชื่อ นะครับไม่เคยเชื่อแล้วก็ไม่เคยติดตาม ดูครั้งเดียว ไม่ดูอีก เนื่องจากว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเราเองก็เหมือนกันจะไปงมงายอยู่ในคลิปในลักษณะแบบนั้น มันก็ไม่ได้นะครับ เอาโลกความเป็นจริงดีกว่า นะครับ โลกความเป็นจริงก็คือสภาพเหรียญ แบบนี้แบบนี้ราคาประมาณนี้ นั่นคือความเป็นจริง สภาพเหรียญแบบนี้แต่ราคารับซื้อ เป็นแสน สุดท้าย ส่งรูปไป ไม่อ่าน นะครับ อันนั้นก็ ไม่จริง นะครับก็ฝากทุกคน ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ แต่สำหรับช่องสมาคม ชาแนล ไม่ได้ประกาศรับซื้อ ขายอย่างเดียว นะครับ ขายอย่างเดียวแต่ไม่ได้ขายเป็นเหรียญ นะครับขายเป็นชุดมี ช่อง ประจำช่องพันธมิตร ช่อง ที่เราคุยกัน ตกลงกันได้นะครับเราก็ขาย นะครับเราไม่ ไปขายให้กับช่องที่ เราไม่รู้จัก ไม่ คุ้นเคยอะไรประมาณนี้นะครับ เขาซื้อจริงนะครับ แต่ละช่องเขาซื้อจริงแต่เขาต้องซื้อตามที่ เหรียญที่เขาประกาศรับซื้อเท่านั้น ช่องนี้ประกาศรับซื้อเหรียญนี้ แล้วเอาเหรียญของช่องนี้ไปขายอีกช่องหนึ่งอันนั้นเขาไม่ซื้อแน่นอนอย่างนั้น นะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างช่อง สมาคมชาแนลอย่างนี้ ประกาศรับซื้อเหรียญอย่างนี้ แล้วเอาเหรียญช่องไหนก็ไม่รู้มาขายให้ช่องสมาคมชาแนล อันนั้น ผมก็ไม่สามารถที่จะรับซื้อได้ นะครับนี่คือสมมุตินะครับ แต่ช่องสมาคมชาแนลไม่ได้รับซื้อหรอกขายอย่างเดียวนะครับเหรียญ3เหรียญที่เห็นนี่ก็เหมือนกัน ช่องสมาคมชาแนลก็เคยขายอยู่เป็นประจำ มาทำคลิปเกี่ยวกับการขายเหรียญนะครับ ขายจริง ขายได้จริงนะครับเหรียญนี้10 บาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2551เหรียญนี้จะเป็นเหรียญมีเรือหลายๆคนเรียกเป็นเหรียญมีเรือ เหรียญมีเรือ จะเกิดขึ้นอยู่กับปีพ.ศ. 2551 น้อยมาก นะครับ เหรียญมีเรือ จะเกิดขึ้นอยู่ใน แม่น้ำ เจ้าพระยา ใต้วัดอรุณ นะครับ ถ้าเหรียญเนื้อเกินก็จะเกิดขึ้นอยู่ที่ด้านหน้า บนเส้นผมแล้วก็ใต้ขอบเสื้ออะไรประมาณนี้ นั่นจะเป็นเหรียญเนื้อเกิน นะครับ เหรียญแบบนี้ ก็หลายๆคนก็เรียกว่าเนื้อเกินมีเรือ จะไปเรียกสองชื่อทำไม นะครับเรียกชื่อเดียว มันอยู่ในแม่น้ำมันอยู่ในริมฝั่งก็ เรียกว่าเหรียญมีเรือมันก็เหมาะสมแล้ว เหรียญเนื้อเกินมันต้องเป็นอย่างนี้ นี่คือเหรียญเนื้อเกิน นะครับ เนี่ยอยู่ใต้ขอบเสื้อ เหรียญเนื้อเกินเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2540 นะครับ เหรียญนี้ก็ปีพ.ศ. นี้ก็ติดอันดับ1 ใน 10เหมือนกัน นะครับ นี่เหรียญมีเรือ นะครับไอเหรียญเนื้อเกินนะครับนี่เหรียญเนื้อเกินเนื้อเกินใต้ขอบเสื้อนะครับ เหรียญนี้ก็เช่นกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ นะครับ ปีพ.ศ. 2560 พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่ 9 อันนี้ก็เนื้อเกิน นะครับบนเส้นผม ด้านหลัง นะครับ เหรียญเนื้อเกินมีเรือ ช่องสมาคมชาแนล ขายเป็นประจำ นะครับ ช่องสมาคมชาแนลขายเมื่อก่อน เหรียญละ30 บาท นะครับเหรียญละ30 บาท แต่ปัจจุบันนี้ได้ยินข่าวว่า ราคาตก ต่ำ นะครับไม่เป็นไรนะครับราคาตกต่ำเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนไม่ต้องขาย นะครับรอให้ราคา ขึ้น สูงเราค่อยขายเก็บไว้ก็ได้นะครับ นี่คือเหรียญที่ นำมาให้เพื่อนๆ ได้ รับชมกันนะครับ ขายได้จริงนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกินมีเรือเนี่ย3เหรียญนี้ขายได้จริงช่องสมาคมชาแนลเคยขายมาแล้ว ช่องที่เคยขายไปก็เป็นช่องที่ เป็นช่อง พันธมิตรของช่องสมาคมชาแนลนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องที่อยู่ทางสุราษฎร์ธานีช่องอยู่ปทุมธานีแล้วก็ช่องที่อยู่เพชรบูรณ์นะครับรับซื้อเหรียญพวกนี้ไม่ใช่เหรียญหลักที่เขาจะต้องรับซื้อหรอกแต่ มันมีเหรียญหลักไปก็เหรียญพวกนี้ก็ ไปด้วยเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากให้เพื่อนๆได้ รับชมเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ